ถ่ายทำกันมาได้เกือบครึ่งเรื่องแล้วกว่าจะได้ฤกษ์งามยามดีในการทำพิธีบวงสรวงละครโรแมนติกคอมเมดี้ของค่ายเบรเกอร์อย่างเรื่องสามใบไม่เถาที่นำละครเก่ามารีเมคใหม่โดยได้ผู้กำกับหนุ่มอย่างชายชาตโยดมมานั่งแท่นกำกับเป็นเรื่องที่สองโดยก็ได้ขนทัพนักแสดงคุณภาพมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งทั้งสามสาวพรีมรณิดาไอซ์อามีนาและนิชานัทนิชาซึ่งทั้งสามรับบทเป็นสามพี่น้องที่มีพ่อซึ่งห่วงลูกสาวมากๆอย่างพี่กบทรงสิทธิ์คอยกันท่าผู้ชายที่จะเข้ามาจีบอยู่ตลอดเวลาส่วนเหล่าพระเอกในเรื่องก็ได้สมาร์ทกฤษดาหลุยส์สกอตและอเล็กซ์เรนเดลมาเป็นสามชายหนุ่มที่จะต้องมาพิชิตใจสาวๆรวมทั้งผ่านด่านคุณพ่อสุดโหดให้ได้อีกด้วย
ก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นละครครอบครัวที่นิชาว่ามันมีเรื่องราวในครอบครัวให้เราได้เรียนรู้แล้วก็มันมีแบบแต่ละคู่มันมี character ที่แตกต่างกัน มันก็มีอะไรที่แบบให้ติดตาม แล้วก็แบบมันสนุกอะค่ะ มันมีหลายรสชาติ
ผมก็ตามนิชาครับ
ซึ่งละครเรื่องสามใบไม่เถานี้ก็ถ่ายทำมาได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็คงต้องคอยเอาใจช่วยผู้กำกับอย่างชายชาตโยดมให้เร่งทำที่เหลือให้เสร็จออกมาให้เราได้ชมกันไวๆครับกสิณ มหินทรเทพรายงาน